จังเลยแม่ พี่แพรรู้ไหมว่าเขาพาเราไปร้านไหน
พี่ว่าต้องเป็นแบบตึกหรูๆแบบว่ามหานครใช่
มหานครไหมแม่
แก้ววายชนแบบปิ้งปิ้งปิ้งอย่าง
ใช่ใช่
ดูชุด
นี้ไหมคะ
ใช่แล้ว
สิ drop ไม่ได้เลยนะแม่งานเนี้ย
ไม่ drop
หนูเบาไปไหมคะแม่
ไม่ drop ไหม เติมนิดนึงเติมนิดนึง
นิดนึงนะคะ
ร้านไม่รู้อ่ะ
ชื่อร้านไม่มีอ่ะ
อืม
แต่ว่าน่าจะอยู่ อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วจ้ะอีกนิดเดียวจ้ะแม่มันบอกว่าถึง
ไว้
นี่
แล้วอะแม่
หนูเห็นมีตึกอยู่ตรงนี้นะ
ร้านไหนอะ
อ๋อสงสัยต้องเดินไปอีกอะเนาะ แล้ว
รถไม่มีที่จอดเหรอ
มีแต่วินมอไซค์เนาะ
สวัสดีค่ะทุกคน ร้านนี้ค่ะ ร้านลาบร้านลาบมาค่ะ
เดินไปข้างหลังอีกใช่ไหม
ที่หนึ่ง ร้านประจำค่ะทุกคนเลิศแน่นอน
ลาบแซ่บแห้ง
ปังมากจริงๆ
เฮ้ยเพราะจริง ต้องมานานแล้วไส้ย่าง
อร่อยมาก
ว้าว เพลงดีมากอ่ะ
รักเราไม่ต้องไปพูดถึง
กินใช่ไหมกินไม่ก็เดี๋ยว ไอชิ้นนี้มันได้ปะ
พี่แพรป้าหนึ่งปะ
ตีนเอาตีน
ลองอร่อยพี่
มันต้องแบบ
เอ้
อันนี้บ้าง
ย พี่ลองสักหนึ่งตับนะ
ย่า
แซ่บคนสั่งคนสั่ง คนสั่งกินแล้วคือพี่อ่ะ ไม่ได้คาดหวังแบบนี้นะแต่คือพี่ไม่ได้ผิดหวังเลยอ่ะ กินด้วย
นี่ต้องแบบนี้แหละถึงสิเป็นเฮา
เออ
แมนบอขันไปลั่น
แม่นแล้ว
ขันว่าสิพาไปนางลงนางเรือ
แบบนี้เออขันแมน
เก่งตังดน
เทคตังโดน
โตบ่ถือว่าจะไปกินแนวไหน มาแต่สิล่ะแมนแมนทาง
บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง บ่รู้ว่าเฮ็ดเว้นกับหยังคันเห็นสบายแน่ใน FC บ่มักค่ะ ต้องแนวนี่ล่ะต้องลูกข้าวเหนียวต้องล้านลาบเท่านั้น เท่านั้นอีหลีอีกอย่างหนึ่ง สิโอมากะเซจังไหนคะเจ้าของแบรนด์มี500ค่ะตอนนี้สาวกินซอยจูไปค่ะ
เลิศค่ะ
ก็ซอยจูไวโอลินน่ะ เลิศ ชนค่ะ
ชนค่ะ
อุ้ยเพลงดีมาก
happy
เขาบอกว่ารีบครั้งแรกเลยเขารับงาน